สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ 21 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับฮั่งเส็งเจาะไปแล้วเนาะเจาะไปรอบเช้าบ่ายเสียดายมากครับ มี 070 98 เนาะเมื่อวานแต้มเดียวบนล่าง โอ้โห แต้มเดียวบนล่างแตกตรงเสียดายมากครับเนาะดูกันต่อเช้านี้ครับ เปิดที่ 88716 ครับ เปิดที่บวกครับ 88716 ครับ ผมจับที่บวกนะครับ ผมจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบก็เบาๆครับ เดินสุด 8 นะครับ เดินสุด 8 วิ่งบนรูดรัง 8 2 3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 8312 8312 8615 8918 โอเคครับ 3 คู่ที่ผมเล็งไว้นะครับร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่ง ก็ 3 ตัวครับ 183 186 189 1 1 2 1 2 2 1 1 5 1 5 5 1 1 8 1 8 8 ได้แนวนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับลุ้นได้ตอน 11 โมงตรงนะครับ แล้วก็เผื่อใจไว้ 11 โมง 10 นาทีนะครับ เพราะว่าเผื่อดีดครับ ยังไงก็ขอให้มาทั้งดีดและมาทั้งค้างนะครับเนาะ เจอกันทีในหุ้นต่อไปครับ